สวัสดีค่ะทุกคนกับโฮมช่อง Nonny.com แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมากินไอศครีมโมจิชาเขียวชวิงนี่เลยนะคะ เป็นของเนสเล่นะคะ นี่นะคะ คือเขาไม่ได้จ่ายแต่เราจ่ายไปซื้อมานะคะ ก็เป็นตัว limited นะคะ ที่หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะคะ เพราะว่าเห็นจากคลิปพี่เก๋ใช่ไหมเก๋ไก่สไลเดอร์นะ
นี่เป็นรุ่น limited ด้วยนะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่ผลิตเพิ่ม
ว้าว
แป้งโมจิเหนียวนุ่มมากอะ
แหละเราก็เลยแบบอยากกินบ้าง ก็คือรุ่นแรกที่เขาออกมาจะเป็นรสนมนะคะ เราก็เคยกินไปแล้วนะ แต่ไม่ได้รีวิว แล้ววันนี้ก็จะมากินรสชาเขียวแล้วก็จะมาบอกรสชาติกันนะคะ ก็ถ้าใครอยากได้นะคะ ไปดูกันได้เลยนะคะ ที่ 7-Eleven นะคะ ก่อนกินนะคะ เขาบอกว่าต้องทิ้งไว้ก่อน 30 วินาทีนะคะ เพราะว่าให้แป้งมันนุ่มก่อนเนาะให้มันแบบละลาย เพราะว่าตอนที่เราแช่ตู้เย็นคือมันแข็งแล้วมันก็จะเย็นมาก เดี๋ยวเรามาฉีกกันเลยนะคะ ชิง ทันทรัทัทาทัตตา ออกมาแล้วนี่นะคะเป็นไอศครีมโมจิชาเขียวนะ ด้านล่างก็จะมีเหมือนเป็นพวกผงแป้งนะคะ นี่นะ คือมันมีความละลายอ่ะ เพราะว่า เมื่อวานเราไปซื้อมาจากเซเว่นนะคะ แล้วเดินกลับมามันก็นานอยู่แหละ แล้วมันก็แบบมีความละลาย นี่เป็นแบบนี้นะคะ ไว้ให้จิ้มนะ จิ้มเข้าไปเลย มีความเป็นเกล็ดน้ำแข็งทุกคน ดึงไม่ออก นี่เลย ด้านหลังก็จะเป็นแป้งนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นพวกแป้ง แบบเลย ให้ดูใกล้ๆ เย็นมาก คือแบบ เหมาะกับหน้าร้อนมากๆเลยนะคะ หน้าร้อนแบบนี้ต้องกินไอติม แล้วนี่มันเป็นโมจิสอดไส้ไอศครีม คือมีความฟินมาก นี่ทุกคน รสชาติของเขานะคะ ก็จะมีความเป็นชาเขียวนะ แล้วก็มันเป็นชาเขียวที่อร่อยมาก คือแบบเด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินดี มันจะไม่ขมและก็ไม่หวานมาก แต่ก็ถือว่าแบบอร่อยอะคือกำลังพอดีอะขนาดเด็กยังชอบอะ ค่ะ หมดแล้วนะคะ คือแบบหน้าร้อนเหมาะมาก คือตอนนี้นั่งอยู่แบบแดดร้อนมาก แต่พอกินก็คือสดชื่นเย็นอยู่ใน ตัวนี้คือบอกเลยไม่ใช่สปอนเซอร์แต่ ซื้อกินเอง <laughs> ก็ถ้าใครอยากกินก็ไปลองซื้อกันได้รีบนะ เพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย